Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะสวัสดีคุณเล็กด้วยนะคะ เพลงที่ท่านเพิ่งฟังจบไปนี้ก็เป็นเพลงที่ชื่อว่า If You Love Me นะคะ ขับร้องโดยนักร้องชื่อนานามอสคูรีหลายๆท่านที่ฟังอยู่อาจจะบอกเอ๊ะใครนะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนานามอสคูรีก็หมอหนุ่ยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะว่านานามอสคูรีคือใครแต่ว่าเผอิญเนี่ยร้องเพลงของเธอตั้งแต่สมัยหมอหนุ่ยยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลยเป็นคนชอบร้องเพลงนะคะแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าใครนะนักร้องคนนี้ร้องได้เพราะจริงเลยจนกระทั่งตอนหลังนี่ก็มาเปิดเล่นในอินเทอร์เน็ตซึ่งเพิ่งจะเมื่อวานนี้เองแล้วก็มาเจอเสียงคนนี้ค่ะเราบอกใช่เลยใช่เลยคือเพลงของคนที่เราเคยร้องเมื่อเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยว่าใครนะชื่ออะไรนานามอสคูรีไม่เคยได้ยินก็เลยถามสามีนะคะสามีเขาอายุมากกว่าเรา5 ปีนะคะก็ถามบอกว่ารู้จักไหมนักร้องคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้นานาเขาบอกอ๋อนานามอสคูรีคุณไม่รู้จักหรอกเหรอเนี่ยเขาดังมากเลยนะตอนสมัยผมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเกิดช้าไป <laughs> ก็เลยอยากขอแนะนำว่านักร้องคนนี้ร้องเพลงเพราะๆหลายๆเพลงมากๆเลยถ้าไปเปิดในอินเทอร์เน็ตดูเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะมีเพลงของเขาอย่าง Speak Softly Love หรือว่าเพลง Over and Over อะไรอย่างเงี้ยเขาร้องได้เพราะมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
วันนี้ขอเปิดรายการแทนคุณเล็ก
ยินดีมากๆเลยเพราะว่าคุณหมอนะคะแนะนำเลยว่าวันนี้เข้ารายการขอเริ่มต้นด้วยเพลงนี้นะคะนานามอสคูรีกับเพลงที่มีชื่อว่า If You Love Me
If You Love Me ความหมายดีมากเลยค่ะคุณเล็กความหมายของเขาเนี่ยบอกว่า แม้ว่าพระอาทิตย์กำลังหลุดออกไปจากโลกนี้
อืม
แม้ว่า น้ำในทะเลเนี่ยจะเหือดแห้งหายไปหมดนะ แต่ถ้าคุณรักฉันรักฉันด้วยความจริงใจเนี่ย ก็ช่างมันเถอะฉันไม่แคร์
อืม
นะคะแล้วก็ตอนที่สองก็จะบอกว่า ถ้าหากว่าฉันจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกๆอย่างไปเนี่ยนะคะ ฉันก็จะไม่ไปสนใจราคาค่าไม่ให้ราคาค่างวดกับมันหรอกนะคะถ้าตราบใดที่คุณรักฉันรักด้วยความจริงใจเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะฉันไม่สนใจ
อืม
แล้วก็ คุณอยากจะให้ฉันทำอะไรบอกฉันมาเถอะฉันจะทำทุกอย่างเลยที่คุณต้องการให้ฉันทำ
อืม อืม
นะไม่ว่าคุณจะไปเอาอะไรที่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณอยากจะได้ดวงดาวก็บอกฉันฉันจะไปเอามาให้คุณ
อืม
ไอประมาณอย่างเงี้ยแม้ว่าฉันเนี่ยจะต้องอยู่จนกระทั่งถึงวันสิ้นสุดท้ายของโลกนี้ฉันก็จะขอแชร์ชีวิตของฉันกับคุณไปชั่วกาลปาวสาน
อืม
นะคะแม้ถ้าหากว่าคุณรักฉันจริงๆรักด้วยความ จริงใจจริงๆนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันไม่แคร์
อืม เออ22 ธันวา 2012 วันสุดท้ายของปฏิทินมายัน <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นก็ไม่แน่นะวันที่22ธันวาเหรอ
อืม
ใช่ใช่เราอาจจะไม่อยู่แล้วในโลกนี้เลยแต่ไม่เป็นไร
อืม
ในหัวใจเราก็ยังมีความรักอยู่
อืม
ตายไปพร้อมกับความรักไม่เป็นไร
อะไรจะเกิดก็ช่าง
ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเรามีความรักอยู่ในหัวใจของเราไม่ว่าจะเป็นความรักพ่อรักแม่รักลูกรักเพื่อนรักคนฟัง
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ If You Love Me ในเวอร์ชั่นที่เพราะที่สุดในโลก
ของนานา
ค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นเปิดประตูคลินิกกันนะคะ
มอสคูรี
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบใหม่นะคะ ในรูปแบบที่คุณหมอเข้ามาสามารถที่จะฝากเพลงเอาไว้กับการเริ่มต้นตรงนี้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เพลงที่มีความหมายดีๆด้วย ท้ายที่สุดนะคะ ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจคอยให้กับผู้ฟังได้ติดตามกันทุกวันพุธด้วยเหมือนกันในช่วงเวลาแบบนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 026645373 74 และ 75 3 หมายเลข หรือว่าข้อความผ่านทาง SMS นะคะ 4689895 กับเรื่องราวคำถามที่ผู้ฟังเองมีเรื่องอยากที่จะเรียนปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็สามารถที่จะโทรแล้วก็ฝากข้อความได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้คุณหมอยังคงมีเรื่องที่ค้างกันเอาไว้เมื่อ2อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ออกรายการกัน
ค่ะเพราะบังเอิญมีรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะแล้วก็เลยต้องเข้ารายการไปช่วงนั้นพอดีเลยก็เลยหมดโอกาสได้พูดนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs> คิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลย
ค่ะ ก็ 14 วันที่ไม่เจอกันกลับมาวันนี้ค่ะ ยังมีเรื่องที่จะต้องสานต่อกับที่ค้างกันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เท้าความนิดนึงค่ะคุณหมอคะ
เท้าความคือว่าข่าวครั้งสุดท้ายที่พูดกันเราคุยกันถึงเรื่องว่าการจะเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นคนดีให้เขาเติบโตผ่านวัยรุ่นมาโดยไม่มีปัญหา
อืม
ที่เราบอกว่าเราจะต้องสอนให้เขามีทั้งหมด5อย่างนะคะคืออันที่1ก็คือสอนต้องให้เขามี discipline หรือระเบียบวินัยอันที่2สอนให้เขามี self esteem หรือความเคารพนับถือตัวเองอันที่ 3สอนให้เขามี
อืม
life skill หรือทักษะชีวิตอันที่4สอนให้เขามี EQ ก็คือความฉลาดทางด้านอารมณ์และอันที่5คือพ่อแม่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกด้วยคือถ้าพ่อแม่ไม่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีสอนลูกให้ได้4อย่างลูกก็จะไม่ทำตามหรอกเพราะว่าพ่อแม่ไม่ทำเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็คุยกันถึงแค่ได้ข้อที่1เองคือระเบียบวินัยก็ยังไม่จบดีคือเราก็จะสอนว่าวินัยขั้นพื้นฐานของเด็กเนี่ยเรา
อืม
จะสอนกันยังไงอะไรยังไงก็จบท้ายไปก็จะขาดอยู่อีกตอนนึงซึ่งจะพูดให้จบเลยแล้วก็ค่อยๆเริ่มการนับถือตัวเองหัวข้อที่2นะคะ
อืม ค่ะ
คืออันนี้ที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องเทคนิคในการควบคุมวินัยของลูกมันก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรา
อืม
ใครๆก็สามารถที่จะไปสอนวินัยระเบียบวินัยลูกได้มันจะต้องมีเทคนิคเหมือนกันคือเรารู้แล้วว่ากฎเกณฑ์การสอนวินัยลูกขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้างแต่วิธีการจะต้องมีเทคนิคนะคะ
อืม
ก็จะมีข้อแรกเขาก็บอกว่าเวลาจะ สอนให้ลูกมีระเบียบวินัยอย่าไปตั้งกฎเกณฑ์มากจนเกินไป เพราะคุณไปตั้งกฎเกณฑ์อะไรมากๆเนี่ยลูกนี่ก็จะต่อต้านเพราะลูกมีความรู้สึกว่าโอ้โหมัน เขาก็อึดอัดอ่ะเขาอึดอัดมากเลยบังคับทุกอย่างกระดิกตัวไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลูกจะต่อต้านพอลูกต่อต้านลูกก็จะทำผิดมากขึ้นพอทำผิดมากขึ้นพ่อแม่ก็จะโกรธลูกโกรธลูกก็แสดงอารมณ์ก้าวร้าวกับลูกลูกก็จะไม่นับถือพ่อแม่แล้วก็จะไม่ยอมทำตามก็ยิ่งมาก ยิ่งทำให้แบบว่าสิ่งที่เราจะสอนลูกเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นจะต้องสร้างกฎเกณฑ์ให้น้อยที่สุดเลยแล้วก็ให้ลูกเขามีอิสระในการจะทำในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ถึงอันตรายถึงขั้นชีวิตของตัวเองหรือผู้อื่นอย่างที่หมอเคยบอกนะคะว่าสมมติลูกของเรานี่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยพ่อแม่ไปห้ามซะหมดทุกอย่างเลยอย่างเช่นเวลาลูกจะทานข้าวแบบเนี้ย
อืม
ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วล่ะเวลาเด็กทานข้าวบางทีก็ทานไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะใช่ไหมคะบางทีอาหารเหินก็ตกเลอะปากอะไรเงี้ยเลอะเตอะ เลอะโต๊ะ
เลอะโต๊ะ
<laughs> เลอะโต๊ะแล้วก็
โลเตอะ
ตกลงมาที่พื้นข้างล่างแล้วก็แหมคุณแจ๋วเธอก็ต้องมานั่งเก็บกวาดนะมีคุณแจ๋วกับคุณแม่นี่แหละก็เป็นคนเก็บกวาดคุณแม่ก็จะแบบ
เออ
อย่ากินมันเลยฉันป้อนเองอะไรแบบนั้นก็จะแบบป้อนลูกก็จะรู้สึกว่านี่คือกฎเกณฑ์อันนึงคือเวลากินต้องมีคนมาป้อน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 เขาตลอดเลยยังเคี้ยวไม่หมดก็ป้อนอีกแล้วเลยจะเร่งเร่งกินให้เร็วๆแม่จะได้เสร็จงานเร็วๆอะไรแบบนั้น
อืม อืม
คือควรจะปล่อยให้ลูกเนี่ยมีอิสระในการที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็คงจะ enjoy แล้วก็มีความสุขกับการที่เขาจะรับประทานอาหารด้วยตัวเองนะ แม้ว่ามันจะเป็นตกตกหล่นหล่นบ้างนะคะ แล้วก็ ปากเปิกนี่แบบว่า <laughs> เลอะเทอะอะไรกันบ้างอะไรนี้ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าเขาก็สามารถเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็มีทักษะด้วยตัวเองในเวลาต่อมาได้
อืม
อะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นอันตรายกับผู้อื่น อย่างเช่น สมมติเราไปเจอลูกของเราเนี่ยแหมกำลังจะเอาก้อนหินปาเข้าไป ในบ้านคนอื่นเขาซึ่งเป็นกระจกอะไรแบบนี้อันนั้นไปละเมิดสิทธิผู้อื่นอะไรอย่างนี้เราก็ค่อยห้ามนะคะ แต่ถ้าลูกจะเอาอะไรอะไรอะไรของเล่นปาบ้างนิดๆหน่อยๆที่คิดว่ามันไม่เป็นอันตรายกับตัวเองและไม่เป็นอันตรายกับผู้อื่นก็ปล่อยเขาไปบ้างเขาจะได้เรียนทักษะเรียนรู้ทักษะคือเด็กบางคนเขาก็อยากจะรู้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องระยะใกล้ไกล
อืม อืม
คือเด็กเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าอะไรไกลอะไรใกล้เพราะนั้นบางทีเขาก็ต้องแบบใช้ของขว้างไว้ดูซิว่ามันจะถึงไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะ
อืม
ทดสอบความสามารถตัวเองด้วย แล้วทดสอบความอะไรล่ะสมรรถภาพของตัวเองว่าฉันจะขว้างไปได้ไกลไกลสักแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นั่นกฎเกณฑ์นี้อย่าตั้งให้มากเกินไป
อืม
นะคะส่วนข้อที่2เอามาอีกอันหนึ่งก็คือกฎเกณฑ์ที่เราตั้งให้ลูกเนี่ยมันจะต้องเสมอต้นเสมอปลายด้วยไม่ใช่บอกวันนี้
ค่ะ
ห้ามทำไอ้นี่ห้ามทำไอ้นู่นแต่พรุ่งนี้ทำได้
อืม
หรือไม่ก็เช่นกำหนดเวลากลับบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นลูกไปไหนมาไหนเงี้ยแล้วก็ลูกขออนุญาตไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วเราก็บอกว่าโอเคห้ามกลับเกิน6 โมงนะจะต้องกลับมาก่อนตะวันตกดินอะไรเงี้ยเพราะว่าเราว่ากลัวว่ามืดแล้วเดี๋ยวลูกจะเป็นอันตรายอะไรต่อมีอะไรแต่พอวันต่อมาก็บอกอย่ากลับเกินทุ่มนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเด็กก็จะบอกเอ๊ะตกลงจะเอายังไงกันแน่จะเอา6 โมงหรือจะเอาทุ่มนึงฉันกลับ3 ทุ่มไปเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืมอืม
แม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นฉันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างมอบหมายงานบ้านให้อย่างเช่นบอกว่าลูก ลูกคนนี้ลูกคนโตเนี่ยมีหน้าที่ล้างถ้วยล้างจานนะอะไรเงี้ยลูกคนเล็กมีหน้าที่รดน้ำต้นไม้นะอะไรเงี้ยลูกคนรองลงมาก็อาจจะทำเช็ดโต๊ะนะอะไรประมาณเช็ดโต๊ะกินข้าวนะอะไรประมาณนี้แต่พออีกวันหนึ่งก็ปรากฏว่าอ่ะไม่ต้องทำละเดี๋ยวฉันให้คุณแจ๋วทำให้อะไรต่อมีอะไรเด็กก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่ทำก็ได้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยไม่ใช่ไม่ต้องเป็นหน้าที่ที่ฉันจะต้องทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อจะให้ลูกทำอะไรก็ต้องให้ทำมันทุกวันเลยทำให้เขาจนเป็นนิสัยที่เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องทำ
อืม อืม
นะคะต่อไปก็คือการปฏิบัติต่อลูกเหมือนลูกเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ปฏิบัติต่อลูกเหมือนลูกเป็นทาส <laughs> หรือเป็นเด็กเล็กๆที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรคือปฏิบัติต่อลูกเหมือนกับลูกเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแม้ว่าเขาจะยังเด็กๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตำหนิติเตียนสมมติเราเวลาเรามีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเราจะตำหนิติเตียนในคุณเล็กเรากล้าไปตำหนิติเตียนเขาตรงๆไหม
อืม
ไม่กล้าหรอก
อืม
กลัวเขาโกรธเราก็ต้องมีวิธีติเตียนแบบสร้างสรรค์ใช่ไหม
ค่ะ
แบบอ้อมๆแบบอะไรให้เขารู้คุณก็ ทำแบบนี้ก็ดีอะเนาะมันยังดีแต่คุณคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นนี่จะดีกว่าหรือเปล่าอะไรๆแบบนี้นะคือเป็นการสร้างสรรค์แต่ไม่ทำหนิว่าคุณนี่แย่มากเลยทำให้นั่นแบบลูกนี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะแบบมันทุเรศมากเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคือลูกก็จะแบบถ้าถูกตำหนิโดยที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยลูกก็จะแบบรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเมื่อลูกทำผิดก็ไม่ควรจะต้องลงโทษรุนแรงด้วยการใช้ตีหรือดุด่าว่าอะไรมากมายบางทีมาแกมันโง่เหมือนควายอะไรบางคนบอกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหลูกนี่เจ็บแสบมากลูกของเราเราทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยกับคนอื่นเรายังไม่กล้าพูดเลยไม่กล้าด่าเขาอย่างนี้เลยแล้วกับลูกเราซึ่งเรารักสุดหัวใจเนี่ยเรากล้าที่จะด่าเขาอย่างนี้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ต่อไปก็คือให้ระวังคำพูดที่ใช้กับลูกที่เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะว่าหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าแบบว่าลูกเนี่ยไม่รักดี
อืม
ลูกนี่โง่เหมือนควายอะไรเงี้ยฉันเนี่ยผิดหวังในตัวเธอจริงๆแม่
อืม เหมือนด่าตัวเองเนาะ
ผิดหวังในตัวลูกจริงๆแล้วมันด่ามันก็เลี้ยงยังไงวะ
ด่าแบบนี้เหมือนด่าตัวเอง
โง่เหมือนควายแล้วก็เอาก็ควายก็ฉันเป็นลูกควาย
เออ
<laughs> เอ๊ะฉันเป็นควายพ่อแม่ฉันก็เป็นพ่อแม่ควายเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะนั้นไม่อย่าหลีกคือพยายามหลีกเลี่ยงอย่าพูดอย่างนี้แล้วก็อย่าพูดดูหมิ่นลูกให้ลูกได้รับความอับอายอย่างเช่นเวลาที่เขาทำผิดอะไรอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยก็ไม่ควรจะไปด่าว่าเขาต่อหน้าแขกเหรื่ออะไรซึ่ง
อืม
หรือพูดต่อหน้าเพื่อนเขาต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ลูกขมขื่นใจอะนะคือเราอาจจะพูดกับลูกว่าแม่เนี่ยยังรักลูกอยู่เสมอนะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่ลูกทำในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แม่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นลูกควรจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ควรจะหลีกเลี่ยงว่าฉันเกลียดแกแล้วแกทำอย่างนี้กับฉันนี่ไม่ได้หรอกฉัน แม้แบบ แกทำให้ฉันเกลียดแกเข้าไปทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้พ่อแม่บางคนพูดกับลูกอย่างเงี้ยแล้วลูกก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันเป็นที่เกลียดชังของพ่อแม่ฉันก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะฉันก็ไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไปเสียตัวเสียเด็กอะไรต่อมีอะไร
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นควรระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดกับลูกมากๆเลยนะคะในการที่จะสร้างระเบียบวินัยให้กับลูก
อืม
ข้อต่อไปก็คือพยายามให้ความรู้กับลูกมากกว่าการออกคำสั่ง
ค่ะ
นะคะเช่นว่าสอนให้ลูกรู้ว่าจะหลีกเลี่ยงพวก ความรุนแรงอย่างไร ให้รู้ว่าเวลาที่เกิดความรุนแรงแล้วอันตรายที่จะตามมาหาเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สอนให้เขารู้จักว่าเวลามีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยใช้วิธีประนีประนอมดีไหม
อืม
แทนที่จะมาตัดสินกันด้วยความรุนแรงเช่นต่อยกันไปเลย ใครแพ้ใครชนะก็ว่ากันไปเลยทำไมไม่ใช้วิธีประนีประนอมนะเดินกันเจอกันคนละครึ่งทางอะไรประมาณอย่างนั้นใช้เหตุใช้ผลในการแก้ไขปัญหา นะคะคือเป็นการให้ความรู้กับเด็กด้วยแทนที่เอาคำสั่งเธอต้องทำอย่างนั้นเธอจะต้องทำอย่างนี้นะคะซึ่งลูกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องทำอย่างนั้นทำไมเขาจะต้องทำอย่างนี้
อืม
นะคะ ต่อไปก็จะใช้การลงโทษเมื่อจำเป็นจริงๆเช่นสมมุติว่าลูกไปขโมยของทำร้ายผู้อื่นหรือว่าไปละเมิดสิทธิผู้อื่นเนี่ย
ค่ะ
นะคะหรืออย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเด็กเนี่ยเอาก้อนอิฐเนี่ยขว้างไปตีไปโดนกระจก เพื่อนบ้านแตกอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องบอกลูกบอกว่าลูกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจะต้องได้รับการลงโทษข้อที่หนึ่งลูกต้องไปขอโทษ เพื่อนบ้านซะว่าต่อไปลูกจะไม่ทำแบบนี้อีกนะแล้วข้อที่สองลูกต้องรับผิดชอบ ซ่อมแซมให้เขาใหม่ด้วยการเปลี่ยนกระจกให้เขาใหม่ข้อ3ก็คือไอ้ค่าเปลี่ยนกระจกนี้ลูกต้องเป็นคนออกไม่ใช่พ่อแม่ออกเพราะพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนทำเพราะฉะนั้นลูกจะต้องถูกหักค่าขนมไปไม่ใช่บางคนเนี่ยแบบโอ้โหพอลูกไปขอโทษลูกก็บอกว่าขอโทษอย่างเดียวแต่ว่าเงินพ่อแม่ก็จ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำอีกอ่ะเพราะไอ้คำขอโทษนี่บางทีมันพูดง่ายอ่ะแต่ไอ้การที่ถูกหักเงินค่าขนมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาดูเหมือนว่าเป็นรูปธรรมมากกว่าที่เขาจะถูกลงโทษอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่า
จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตามใช่ไหมคะ
จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ต้องรับผิดชอบทั้งสิ้นเพราะมันก็เกิดอุบัติเหตุหลายอย่างที่เราไม่เจตนาเช่นขับรถไปเฉี่ยวคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่เจตนาใช่ไหมคะอย่างบางคนนี่บอกหมอหนุ่ยเคยเจอเลยนะแบบว่าเดินเดินขับรถเข้าซอยก็ขับช้านะไม่ได้ขับเร็วเลยเพราะว่ารู้ว่าในซอยมันแคบอยู่แล้วล่ะแล้วก็พอดีมี
อืม อืม อืม
ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุมากแล้วล่ะแล้วแกเดินแกก็เดินแบบเดินกางแขนอะ
อืมอืม
เคยเห็นไหม เดินกางแขนกางแขนทีนี้ก็ปรากฏว่าเราก็ขับช้ามากเลยนะเราก็พยายามจะบีบแตรเหมือนกันแต่รู้สึกดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยินเธอก็รีบเดินเหมือนกันได้ยินเสียงบีบแตรเราก็รีบเดินเหมือนกันแต่เธอก็ยังเดินกางแขนอยู่นั่นแหละแล้วเราก็คิดว่าพ้นความจริงแล้วมันก็ไม่พ้นแขนเธอก็จะมากระทบกับไอ้ตัวรถเรานิดหน่อยแต่ว่าเผอิญขับช้ามากนะคะก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรแต่เขาก็รู้สึกว่าแหมมาชนเขาอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะให้เรารับผิดชอบแล้วก็โอเคก็พาไปหาหมอหมอก็ตรวจดูแล้วก็ไม่เป็นอะไรก็ให้ยานวดนิดหน่อยอะไรแบบนี้ก็คือเป็นความรับผิดชอบของเราส่วนหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ นะคะ
อืม
ต่อไปข้อต่อมาก็คืออย่าใช้อารมณ์รุนแรงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลูก
ค่ะ
ควรจะพูดกับลูกเมื่ออารมณ์ดีขึ้นหมายว่าเวลาโต้เถียงกันเนี่ยแต่ละคนก็หงุดหงิดทั้งคู่นะลูกก็หงุดหงิดพ่อแม่พ่อแม่ก็ลูกก็หงุดหงิดลูกแล้วก็พูดจาทำร้ายจิตใจเช่นบางทีเนี่ยพอโกรธกันเนี่ยพ่อแม่บางคนก็เผลอไล่ลูกออกจากบ้านก็มีคุณเล็กเคยได้ยินไหม ที่แบบบางทีบอกแกไม่ชอบใจแกก็ออกไปสิอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อเคยเห็นในละคร
นั่นในละครเนี่ยเรื่องจริงมันก็มีทั้งนั้นนะแล้วที่เคยเห็นเนี่ยที่หมอหนุ่ยเคยเห็นเนี่ยมีเด็กบางคนเนี่ยเขาก็หนีออกจากบ้านนะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาก็ไม่รู้จะไปไหนแต่ในเมื่อพ่อแม่ไล่ก็เลยต้องไป
อืม แล้วไปไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ก็ไปเดินก็
ไปหาเพื่อน
บางทีก็ไปหาเพื่อนหรือว่าบางทีก็ไปนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วก็ไปนั่งร้องไห้จนกระทั่งพ่อแม่มาตามเจอพ่อแม่ก็พอตอนอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็นึกสำนึกผิดว่าไม่น่าพูดอย่างนี้กับลูกเลยลูกวิ่งไปละหายไปไหนไม่รู้ก็ออกตามก็ขับรถออกตามส่วนใหญ่ก็จะไปเจอป้ายรถเมล์บ้างอยู่บนสะพานลอยบ้าง
อืม
หรือไม่บางทีแกก็ไปศูนย์การค้าไปเลย <laughs> ไปเดินช้อปปิ้งศูนย์การค้าไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะนั้นจะได้เผลอพูดว่าไล่ลูกออกจากบ้านหรือว่าพูดว่าลูกไม่รักดีไม่รักแล้วอะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยผิดหวังในตัวลูกมากเพราะทำให้ลูกเสียใจแล้วก็ชอกช้ำใจอะเนาะ
อืม
ต่อมาก็คือพ่อแม่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้มันก็จะไปเจอกับไอ้ข้อที่5ที่เริ่มต้นเรื่องอะนะคะ ข้อต่อไปเนี่ยคือเทคนิคอันหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าพฤติกรรมของลูกเริ่มชักจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมลูกได้ต่อไปแล้วต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทันทีเช่นในกรณีที่ลูกคนนี้เนี่ยฝ่าฝืนกฎบ่อยๆเรามีตั้งกฎอะไรไว้แกก็จะฝ่าฝืนอยู่เรื่อยๆแกไม่สนใจแม้ว่าจะมีการลงโทษอะไรก็แล้วก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบก็ยังทำอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวทำร้ายผู้อื่นโกหกขโมยของหนีโรงเรียนไม่กลับบ้านการเรียนแย่ลงเรื่อยๆมีลักษณะเหมือนกับติดยาเสพติดพฤติกรรมซึมเศร้าทำร้ายตัวเองละพ่อแม่คือพวกนี้พ่อแม่ไม่สามารถควบคุมลูกได้ก็อย่าได้ปล่อยปละละเลยเลยปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญนะคะก็จะเป็นแผนกวัยรุ่นหรือจิตเวชก็ได้ถ้ารุนแรงมากๆก็ไปจิตเวชเลยแต่ถ้าคิดว่าพฤติกรรมยังไม่รุนแรงมากนักพอยังพอไหวก็ไปปรึกษาที่คลินิกวัยรุ่นที่รามาธิบดีตอนนี้มีทุกแห่งนะคะที่รามาธิบดีศิริราชจุฬาขอนแก่นเชียงใหม่เนี่ยมีคลินิกวัยรุ่นแล้วนะคะเพราะนั้นก็อย่างที่สามารถโทรมานัดเข้าพบหมอวัยรุ่นได้เลยที่เบอร์
อืม
087 053 5500 นะคะ 087 053 5500 ลองปรึกษาทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้ค่ะถ้าปรึกษาแล้วเราเอาคำแนะนำนี้ไปใช้ถ้าแนะนำเอาไปใช้แล้วปรากฏว่าลูกดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องมาหาหมอค่ะ
อืม
นะคะแต่ถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วเกินมือแล้วก็อย่าได้รีรออย่าให้ช้าเพราะทุกวันวินาทีนี้มีค่ามากให้รีบมาปรึกษาทันทีเลยค่ะเพราะอย่างน้อยจะช่วยแก้ปัญหาให้ได้นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นวัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนกลางอาจจะยากนิดนึงแต่ก็ยังพอไหวนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าจะมากจะน้อยจะมีความสามารถขนาดไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ให้ความใส่ใจด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะด้วยค่ะคือสรุปแล้วเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ย คิดจะเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งแล้วไม่มีเวลาเลี้ยงลูกก็อย่ามีซะเลยดีกว่านะคะคุณหมอเคยเห็นหลายคนพ่อแม่หลายคนเนี่ยที่มาปรึกษาเราแล้วก็โยนปัญหาทุกอย่างเนี่ยให้หมอวัยรุ่นช่วยแก้ให้ถามไปถามมาซักประวัติไปซักประวัติมาพ่อแม่ไม่เคยมีเวลาให้ลูกเลย
อืม อืม
ลูกถึงได้กลายเป็นอย่างนี้พอลูกมีปัญหาขึ้นมาก็จะมา โยนให้กับหมอวัยรุ่นให้เป็นคนแก้ปัญหาให้แล้วหมอวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ดูลูกคุณคนเดียวนะเขาดูลูกทั้งประเทศเลยอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่สามารถจะให้เวลาให้ได้คนที่จะให้เวลากับลูกได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่นั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าท่านใดก็คิดว่าตัวเองจะต้องทำงานหนักจะต้องโอ้โหเพราะว่ามีปัญหาทางด้านปัจจัยหลายๆอย่างที่จะต้องทำงานหนักและคิดว่ามีเวลาดูแลลูกปล่อยลูกไว้กับพี่เลี้ยงบ้างปล่อยลูกไว้กับคนอื่นบ้างอะไรบ้างไม่มีเวลาที่จะอบรมลูกไม่มีเวลาที่แม้แต่กระทั่งจะกอดลูกหรือว่าพูดคุยกับลูกกล่อมลูกนอนทานข้าวกับลูก
อืม
ก็ขอร้องเถอะค่ะอย่ามีเลยนะคะ
อืม
อย่ามีเลยนะคะคนเราจำเป็นรักกันก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกกันลูกหรอกค่ะเพราะถ้ามีแล้วเนี่ยลูกกลับเป็นภาระของเรานะคะแต่ถ้าเราเลี้ยงลูกได้ดีเนี่ยลูกคือความชื่นใจของเรานะคะแต่ถ้าเราเลี้ยงลูกไม่ดีไม่มีเวลาเลี้ยงลูกลูกคือภาระอันหนักหน่วงของเราเลยแล้วจะทำให้เราชีวิตของเราเนี่ยมันทุกข์ไปตลอดชีวิตเลยนะคะถ้าหากได้ลูกที่ติดยาเสพติดแบบเนี้ย
อืม
คุณหมอเคยมีเพื่อนอยู่คนนึงเป็นหมอ สามีก็เป็นหมอ คุณแม่นี่เป็นหมอเด็ก
ค่ะ
สามีก็เป็นหมอศัลยกรรมหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณแม่เป็นหมอเด็กแท้ๆเลยนะคะ
อืม
แล้วลูกคนโตลูกหน้าตาน่ารักมากตอนสมัยเด็กๆลูกหน้าตาน่ารักมากแต่พอเริ่มเข้าวัยรุ่นปั๊บเนี่ย คุณแม่ก็เห็นว่าลูกโตแล้วก็เลยไม่ได้มีเวลาสนใจอะไรเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยก็แบบลูกโตแล้วก็แกมีลูกต้อง2 หรือ 3 คนค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เยอะ นั่นทั้งสองคนเนี่ยรับราชการทั้งคู่เงินเดือนก็คงจะไม่พอเพราะนั้นเย็นๆเนี่ยเธอก็จะไปทำงานไปทำคลินิกตามที่โรงพยาบาลเอกชนต่างๆอะไรเพื่อจะหารายได้จุนเจือครอบครัว ก็มีลูกทั้ง3คนเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพ่อแม่ก็จะกลับบ้านก็ 3-4 ทุ่มแล้วลูกก็หลับไปละตื่นเช้ามาพ่อแม่ก็รีบไปทำงานแต่เช้าก็ไม่เจอลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นลูกเนี่ยก็ไม่รู้จะอยู่บ้านไปทำไมแกก็จะออกไปคบกับคนนอกบ้านคนนอกบ้านซึ่งบังเอิญไปคบกับพวกที่ติดยาเสพติดเข้า
อืม
ตอนหลังนี่กว่าจะรู้ว่าลูกเนี่ยรู้สึกว่าท่าทางแปลกๆแต่แม่ก็ยังดูไม่ออกว่าลูกนี่มีลักษณะเหมือนคนติดยาเสพติดคือซึม ผายผอมหน้าตาทรุดโทรมอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะก็พ่อแม่ก็ยังไม่สนใจเพราะไม่มีเวลาเห็นลูกเลยไง
อืม
ไปทำงานตลอดออกแต่บ้านแต่เช้ากลับบ้านดึกอะไรประมาณนี้ จนกระทั่งที่รู้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกชายเนี่ยมาสารภาพเอง
อืม
ลูกชายเนี่ย มาสารภาพกับแม่เองบอกว่าแม่ครับผมติดยาเสพติด แม่ตกใจนึกทีแรกว่าเป็นยาบ้ายาอียาอะไรมันก็ยังพอเลิกกันง่ายมั่งเขาบอกเขาติดผมติดเฮ แม่ถามบอกว่าลูกติดมาได้ยังไงก็บอกทีแรกก็เป็นยาอะไรพวกนี้แหละยาบ้ายาอียาไอซ์ยาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยพอต่อมามันก็จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเป็น มอร์ฟีนบ้างเป็นฝิ่นเป็นอะไรบ้างเสร็จแล้วก็กลายเป็นเฮโรอีน พอติดเฮโรอีนแล้วลูกคนนี้อย่างน้อยเขาก็คงจะมีสายเลือดของความเป็นเด็กดีบ้างนะที่เขาก็เลยบอกทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยขโมยข้าวของของแม่ไปขายเพื่อจะเอาเงินไปซื้อเฮโรอีนทุกวันแม่ก็ไม่รู้อีกวาเงินในเก๊ะแม่หายไปคือแม่ทำเงินได้เท่าไหร่ก็กลับบ้านมาก็เก็บใส่เก๊ะเก็บใส่เก๊ะลูกก็คว้าไปวันละ1,000
อืม่
2,000เพื่อจะไปซื้อยา จนกระทั่งตอนหลังลูกมีความรู้สึกเขาทำแบบนี้ไม่ถูกต้องละเขาอยากเลิกเพราะว่ายามันแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วแม่ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยทั้งที่แม่เป็นหมอเด็กเองเนี่ยจนกระทั่งลูกมาบอกความจริงกับแม่แม่เขาแบบว่าเขามาเล่าให้หมอฟังนะหนุ่ยฟังบอกว่าทันทีที่เขารู้ว่าลูกเขาติดเฮโรอีนน่ะเขาเหมือนตกนรกทั้งเป็น
อืม
ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ลูกชายคนโตของเขาเป็นอย่างนี้ลูกชายคนโตหน้าตาน่ารักมากนะแต่ล่อหรอนะ แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ติดเฮเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยลูกก็ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยคือลูกเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ปรากฏว่ากำลังอยู่ปี2ปี3อะไรประมาณนี้ ลูกถูกไล่ออกด้วยการว่าไปชกกับอาจารย์ที่ เขามาสอนเลคเชอร์คืออาจารย์เนี่ยมาสอนเลคเชอร์อยู่แล้วแกก็คงจะง่วงนอนหรืออะไรก็คงจะเข้ามาทำงาน เข้ามาเรียนช้า เข้ามาเรียนช้าเสร็จแล้วก็เข้ามานั่งอยู่ในห้องเรียนก็ไปนั่งโงกชะโงกหน้าไปแบบ
พอ เอ่อ
ผงกหัว
สับประงก
สับประงกเขาเรียกสับประงกนะตกภาษาไทยเนี่ย
อืม อืม
ก็สับประงกเพราะว่ากลางคืนก็ติดเฮด้วยติดอะไรด้วยร่างกายมันก็คงสุขภาพอะไรไม่ค่อยดีสมองเสมอก็คงแย่แล้วแกก็มานั่งสับประงกอยู่นี่อาจารย์คนที่สอนเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยแกก็เห็นแกก็เลยแบบเห็นอีตาคนนี้เข้ามาทีไรแกก็จะสับประงกทุกทีเลยไม่รู้ไปทำอะไรมากมายก่ายกองว่านอนดึกหรือนอนอะไรแกก็เลยเอาชอล์กที่กำลังถือนะคะ ขว้างมาที่ศีรษะเด็กคนนี้ฮะก็โดนศีรษะเด็กๆนี่ก็สะดุ้งขึ้นมาพอรู้ว่าอาจารย์เนี่ยเอาชอล์กมาแกก็แบบบังคับอารมณ์ไม่อยู่ก็เดินลงมาจากอัฒจันทร์คือห้องเลคเชอร์มันเป็นอัฒจันทร์นะฮะขึ้นไปก็เดินลงมาจากอาจารย์แล้วก็เดินออกมาแล้วก็
อืม อืมเป็นเนินลงอืม
คืออาจารย์เขาพูดเลยไงบอกว่าถ้าจะนอนกลับบ้านนอนไปออก
อืม
ไปจากห้องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ขว้างไปแกก็ตกใจแกก็เดินลงมาแต่แกควบคุมอารมณ์ไม่ได้แกก็เดินลงมาหาอาจารย์ที่ตรงหน้าเวทีที่อาจารย์กำลังพูดโพเดียมเนี่ยแล้วแกก็ต่อยหน้าอาจารย์เปี้ยงเดียวเลยปรากฏเรื่องนี้ก็ไปถึง
อืม
อธิการบดีถึงอะไรคณบดีอะไรเงี้ยก็ มีการไล่ออกนะเพราะว่าเด็กคนนี้ทำอย่างนี้มาหลายหนแล้วมีอาการแบบก้าวร้าวมากชกต่อยกับเพื่อนอะไรเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่เขาก็ไม่เข้าใจอะบอก ฉันก็เลี้ยงลูกให้เขาทุกอย่างเลยนะเขาอยากได้แล้วฉันทำงานหาเงินนะเขาอยากได้อะไรให้เขาทุกอย่างเลยแต่ทำไม ให้ทุกอย่างอะค่ะคุณเล็กแต่ไม่ให้เวลาเขาไง
อืม
ให้ทุกอย่างเลยนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็ในที่สุดเขาก็เอาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล กว่าจะหายได้เนี่ยผ่านทั้งพระพุทธบาทน้ำ ไปทั้งอะไรวัดพระพุทธบาทพระบาทน้ำพุอะไรต่อมีอะไรไปหลายแห่งเลยล่ะจนกว่าจะแบบเลิกติดยาเสร็จก็กลายเป็นเด็กคล้ายๆเออนิดๆคือพูดอะไรก็เม่อเม่อลอยๆคือจะไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้ละคล้ายๆกับสมองนี่มันไม่รับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พระบาทน้ำพุ
ในที่สุดคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้อง ให้ลูกเขาเนี่ยไปทำงานเป็นเซลล์ขายของ เป็นเซลล์ขายของทั้งที่เด็กคนนี้เนี่ยน่าจะแบบโหสมองดีตั้งแต่เด็กเลยเรียนหนังสือเก่งตั้งแต่เด็กๆน่าจะเรียนอะไรที่มันดีกว่านี้อะไรต่อมีอะไรก็เป็นเซลล์ขายของไปเรื่อยๆขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือได้จากญาติๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนี่แหละที่ช่วยกันซื้ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นที่น่าเสียดายมากสำหรับพ่อแม่ซึ่งมีความรู้เป็นหมอทั้งคู่นะคะ แล้วก็แต่ว่าให้ลูกได้ทุกอย่าง แต่เว้นอย่างเดียวคือเวลาที่จะให้กับลูก เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะมีลูกโดยที่ว่าคิดว่าไม่มีเวลาจะให้ลูกก็อย่าเพิ่งมีเลยค่ะนะคะรอให้จังหวะเหมาะๆที่เราคิดว่าเรามีเวลาให้ลูกแล้วเราค่อยมี
อืม
นะคะ
ค่ะแต่ว่าอีกสองคนไม่มีปัญหา มีลูกสามคนใช่ไหมคะ
อีกสองคนคือก็เริ่มมีปัญหาว่าไม่ค่อยอยู่บ้านเหมือนกันแต่ยังไม่ติดยาเท่านั้นเอง
อืม
นะคะ
อยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คือคนนี้อยู่วัยรุ่นเข้ามหาวิทยาลัยแล้วปีหนึ่งปีสองนั่นแหละแต่ว่าลูกอีกคนต่อมาก็เริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันเริ่มออกไปกับเพื่อนเริ่มออกไปอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ติดยา
ส่วนใหญ่แล้ว
แต่ ติดบุหรี่
ส่วนใหญ่แล้ววัย
ลูกชายคนที่สองติดบุหรี่
ค่ะ วัยรุ่นจะติดเพื่อนตรงนี้แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้คุณหมอ
อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติอะค่ะเขาต้องติดเพื่อนถ้าคนวัยรุ่นคนไหนไม่มีเพื่อนสิคะผิดปกติ
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีเพื่อนเราก็ต้องคอยคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ต้องคอยระแวดระวังดูนะคะว่าเขาคบเพื่อนคนไหนเพื่อนในกลุ่มที่เป็นเพื่อนเรียนด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพื่อนกลุ่มที่แบบ ชอบโดดเรียนหนีเรียนหรือว่าอะไรเนี่ยเราควรจะต้องแก้ไขซะตั้งแต่ต้นมือนะคะคือต้องพูดกับลูกบอกว่าเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยแม่ไม่ชอบใจเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกรู้สึกหรือเปล่าว่าเขาจะชวนลูกหนีเรียนอะไรถ้าเพื่อนเขาชวนลูกหนีเรียนหรือว่าอะไรลูกก็อย่าไปคบหาเลย
อืม
เราไปคบกับเพื่อนกลุ่มอื่นก็ได้คือไม่ใช่ว่าไม่คบเพื่อนกลุ่มนี้แล้วจะกลุ่มอื่นเขาจะไม่คบแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูพฤติกรรมของลูกด้วยนะคะบางทีลูกอาจจะอยากจะคบคนดีๆแต่คนดีๆเขาไม่อยากคบลูกเราก็มีเพราะลูกเราเป็นเด็กก้าวร้าวลูกเราเป็นเด็กชอบขโมยของลูกเราเป็นเด็กชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เราก็ต้องมีหน้าที่อบรมลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงได้บอกถ้าเราอบรมลูกให้มีดิสซิปลินหรือระเบียบวินัยแต่เด็กๆเนี่ยลูกไปอยู่ที่ไหนใครๆก็รัก
อืม
แล้วก็ใครๆก็ยอมให้เข้ากลุ่มด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กบางคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผมไม่คบกลุ่มนี้ก็กลุ่มอื่นก็ไม่ยอมคบกับผมเพราะเขาก็มีปัญหามาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วล่ะ ที่เพื่อนกลุ่มดีๆเขาไม่อยากคบเพราะตัวลูกเองเด็กคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรียน แล้วพอเราจะไปให้ลูกเราไปคบกับเด็กที่ชอบเรียนเขาก็ไม่อยากคบกับลูกเราเหมือนกัน
อืม
เขาก็ต้องไปคบกับเด็กที่ไม่ชอบเรียนเหมือนกันก็เลยพานกระโดดหนีเรียนไปพร้อมๆกันแล้วไปติดยาบ้างไปติดเอดส์มั่งอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะมีอยู่สองคำถามที่จะเรียนถามคุณหมอแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาตอนนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะคำถามหนึ่งก็คือเรื่องว่าวัยรุ่นมักจะแคร์เพื่อนมากกว่าแคร์ผู้ปกครองนะคะอันนี้คำถามที่หนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นวิถีทางธรรมชาติที่ปล่อยให้มันเป็นไปถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วหายเองหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบคุณหมอแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากจะถามคุณหมอก็คือว่าทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่พยายามผลักให้ลูกได้ไปเรียนในโรงเรียนที่ดีๆซึ่งก็จะมี
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เหล่าบรรดาเซเลบทั้งหลายแหล่หรือว่าสังคมชั้นสูง
อืม
ก็จะมีวัตถุนิยมค่อนข้างเยอะในขณะที่ลูกของตัวเองนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะมีวัตถุนิยมได้อย่างคนเหล่านั้นแต่ว่าก็อยากที่จะเข้ากลุ่มด้วยที่พ่อแม่เข้าใจว่า
ค่ะ
คนเหล่านี้น่าจะเป็นสังคมที่ดีอะไรทำนองนี้มันจะสร้างปัญหาให้กับลูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
คำตอบจะเป็นยังไงกลับมาสักครู่หนึ่ง